เวจจี้คอลลาเจนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนจากผักใบเขียว อุดมไปด้วยคลอโรฟิลที่เป็นสารตั้งต้นในการผลิตคอลลาเจนในชั้นผิว และลูทีนที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนได้เองตามธรรมชาติ ประกอบด้วยบรอกโคลีอุดมไปด้วยคลอโรฟิลใยอาหารช่วยให้รู้สึกอิ่มนาน คุมหิวได้ดีนำเข้าจากอเมริกา ผงป่วยเล้ง มีส่วนประกอบของใยอาหารสูง บำรุงผิวและเส้นผมให้แข็งแรง คะน้าและผงกะหล่ำปีอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยยับยั้งการทำลายของคอลลาเจน ลดเลือนริ้วรอย รอยดำ รอยแดงจากสิว คอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลา ช่วยให้ผิวลื่น ชุ่มชื้น ให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสและดูอ่อนวัยนำเข้าจากเกาหลี คอลลาเจนไดเปปไทด์มีโมเลกุลขนาดเล็ก ซึ่งร่างกายสามารถดูดซึมและนำไปใช้ได้เร็ว ช่วยลดการเกิดริ้วรอยนำเข้าจากเกาหลี คอลลาเจน type ทู มีส่วนช่วยเรื่องกระดูก ช่วยบรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อมปวดข้อ ช่วยให้ชั้นกระดูกอ่อนหนาขึ้น นำเข้าจากอเมริกา วิตามินซีเป็นรูปแบบวิตามินที่ไม่เป็นกรด จึงได้ค่า พี เอช ที่เป็นกลาง ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ช่วยให้ผิวกระจ่างใส ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ชั้นผิวนำเข้าจากอเมริกา ผงอะโวคาโดมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก มีใยอาหารสูงจึงช่วยให้อิ่มนาน คุมหิวได้ดี ช่วยให้ผิวแข็งแรง ลดความไวจากการทำลายโดยแสง ยู วี พรีไบโอติกช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ช่วยให้ลำไส้ดูดซึมสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ไม่รู้สึกหิว ส่งผลให้รับประทานอาหารได้น้อยลง นำเข้าจากญี่ปุ่น โปรไบโอติกมีคุณสมบัติช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ บรรเทาอาการท้องผูก กระตุ้นการขับถ่าย ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น นำเข้าจากไต้หวัน